โหเจ๊
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ
แหลกว่ะ
Top Game Review วันนี้เราก็มาอยู่กับเจนะครับ
เฮ้
คนเดิม
ย
ดินแหลกแหลกว่ะมาดิ
นี่ วันนี้เรามาอยู่กับแอดมินหนึ่งในแอดมินฟาเลนไฮครับพี่นัทครับหันมานี่หน่อย หันมานี่หน่อย
ครับผม
แหลกว่ะแหลก
เย่สวัสดีครับ
แหลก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 
อ่ะ ประเด็นคือเราผมก็หันซ้ายเยอะเนี่ย
จะบ้าเลยเฮ้ยเสียงเพลงแม่งดังอ่ะแป๊บนึง ใครมาซนปรับเสียงเพลงเป็น 100% เนี่ยอย่าให้ดู เคยถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ่ายจนพี่นัทสร้างบ้านเสร็จแล้วปรากฏว่าเฟล
อีชิดมันฝรั่งครับอยากขุด
คลิปเสีย
ยังไม่ถึงเวลา
มันฝรั่งเหรอ นี่เดี๋ยวเราจะมีของกินกันแล้วนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วคลิปที่ถ่ายแล้วเฟลกัน
จับประเด็นมาย่าง ของเกมเลยเนี่ย
เลย
จับประเด็นมาย่างโลด
จะบ้า พี่นัทเขา
อะไรวะจำไม่ได้ละ
ไปหามาจากไหนไม่รู้มันฝรั่งนะฮะ
ไปขอซอมบี้มาเขาให้มาเขาใจดีอะ
เขาให้มาหรือว่าไปกระทืบเขามา
โอ้โห เขาให้
ให้ผมไม่ได้ขู่เอ๊ะทำอะไรวะเนี่ยเขาให้มาเฉย
กูไม่ไหวแล้วเก็บเกี่ยวแม่งเลย
เขาผมไม่เชื่อพี่นัทไปกระทืบเขามาแล้วเขาถึงยอมให้มา
ผมไม่รู้ผมไปกับพี่ปอนอ่ะ
นั่นไงสองคนเลยกระทืบซอมบี้ หลักฐานคาหน้าบ้าน ดูที่คนอื่นเขามีของกินกันหมดแล้วเรายังไม่มีของกินเลยอะไรวะเนี่ย
คุณเสกเอาได้ประเด็นไม่ต้องห่วง
โอ้ เจแตกอย่างเดียวเลยอ่ะนักการเมืองเนี่ย
นี่วิธีการพับ
เฮ้ยมืดแล้วนอนนอนนอนเด็กดีต้องนอน โอเคมืดแล้วครับงั้นเราก็ตัดคลิปเพียงแค่นี้ไม่ใช่ นอน
เฮ้ยเจอโอเอซิสว่ะ
โอเอซิส
โอเอซิสซอมบี้
อ้าวกลับ ไหนพี่ปอนไปหาของกินอีกแล้วโอ้โห
ปูปู
นี่ ซอมบี้
ถ้าเนื้อซอมบี้มาย่างกินได้ก็ดี
นี่ผมได้มา2 อันเนี่ยไม่รู้ไปทำอะไรดี อุ้ย
เฮ้ยเจอแผ่นดินแล้วชโย เฮ้ยทำไมมันลอยฟ้าได้ไว้นั้นอ่ะ เฮ้ยลอยฟ้าทุกอันเลย
คิดไปเองป่ะครับ คิดไปเองป่ะครับ
เฮ้ย ค้างคาวขัดค้างคาวกัด
คิดไปเองพี่ปอนแผ่นดินจะลอยฟ้าได้
ค้างคาวได้ปะ
ชิบหาย
ฆ่าค้างคาวได้ปะ
ได้ครับไม่ได้เลย
ได้อย่างเดียวได้เองดี
เฮ้ยพี่ ทำไมซอมบี้มันวิ่งได้วะ
คิดไปเองป่ะครับ
ซอมบี้ NPC
ไม่ใช่พี่ปอนฆ่าความหิวหมดแล้ววิ่งช้านะ
เฮ้ยไม่ใช่อ๋อมันแหลก เลยดูเหมือนวิ่งเร็ว
อืมแล้วผัก
สรุปคือมันผิด
โอ้ยผิดอีกแล้ว
วันนี้โคตรแหลกเลยอ่ะ
ฮะคนอื่นแหลกเปล่าอ่ะ
ไม่แหลกนะ
หน่อย นิดหน่อยนะ
แล้วมัน delay เฉย
ดีเลยนิดหน่อย
โคตร delay
พี่ปอนไปดูเน็ตเลย
ไม่นิดหน่อยยกไม่นิดหน่อย ถ้าของหายรอบเลิกเล่นนะเลิกเล่นถาวรเนี่ย
สงสัยต้องโทร เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าแล้วซอมบี้มายุ่งอะไรในแปลงผมเลยเนี่ย
ไม่หาย งั้น save on ไว้ก่อน
บางทีต้องไปขโมยเอา
เอ้ยอย่าไปเหยียบข้าวกูอีกแดดเลี้ยงอะไรมึง
เฮ้ยของหายอ่ะ
ฮีโร่บายขโมย
หายอะไรล่ะครับ
แดด
หายไปอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ขโมยน่ะ เอ้ย
เฮ้ยหมูเที่ยวหมูมันยืนหันหน้ามาทางพี่สามตัวรวด แล้วยืนบนภูเขาด้วย
หมูอะไรครับ
เออไอ้มันฝรั่งนี่มันค้าไปทางอื่นได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้ครับก็
ทำเป็น
ทำเป็นมันฝรั่งทองได้นะ
มันฝรั่งทอด
เอาไปทอด
มันทอด
ไปทอด
มัน
ไปทอดทำเลยขาย
ทำเล
เป็นไฟอร่อยกว่า
เป็นไฟครับ
ตรงไข่ไม่นั้นออก
ทำเป็นเลหรือทำเป็นน้ำลาย
เป็นไฟ
เฮ้ยเป็นไฟครับ
ดี
โอ้โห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 
โอ้ไปโอหิมะว่ามันแหลกแหลก
what the fuck man what the fuck what the fuck
แหลกแหลก
ถ้าอยากได้เนื้อซอมบี้มาไว้ตรงนี้เลย
เยอะแยะเต็มบ้านไปหมดแล้ว
จะไม่รับกันหน่อยเหรอ
เจอซอมบี้ NPC เยอะมาก
เนี่ยตอนนี้ เฮ้ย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  Enderman อย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับ
เฮ้ยเห็ดว่ะ เฮ้ยเจอเห็ดอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อเห็ดปกตินี่หว่า
อุ้ย
ตกกระจาย
creeper มาไงวะ
creeper มันเดิน
อุ้ยเกือบตายแล้ว เดินมาครับพี่นัท creeper เลย
เฮ้ยเจอแผ่นดินใหม่แล้ว
นอน
ไม่ใช่เดินไปเดินมาวนกลับมาที่เก่าทำไงวะเนี่ย
ผมก็เดินวนมากี้รอบนึง
โอ้พี่ปอน
เดินไปหาอาหารเดินวงกลมเดินมาเจอบ้านตัวเอง
นั่นแหละเพราะพิกัดตอนนี้อยู่ที่X
อ้าว
อยู่ที่1,900 2,000แล้ว
ตอนนี้ผมมีไม้ฝรั่งอยู่หนึ่งชุด
ไม่เอา คือปัญหาคือเราไม่มีอะไรกิน
อืมกินเยอะแยะกินเหลือๆเนี่ย
เอ้ยปะโถเดี๋ยวคิกโดนกล่องอะไรมากมาย
ผมรอแล้วนะเล่นเฟซรอแล้ว
เฮ้ย
นี่เราต้องกินเนื้อซอมบี้นะฮะ เพื่อชีวิต
เฮ้ยฮิโรบายว่ะ
อ่ะพูดจริง
อยู่นู่นน่ะ
ไม่เชื่อ พี่ปอนเดินไหมมันฆ่าหน่อยดิผมอยากรู้ว่ามันจะขึ้นมาว่าพี่ปอนตายเลย
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า แพะไม่ใช่แพะแกะ
โอ้นึกว่าเจอนะ
อ้าวผมแหนกแครอทแล้วทำไมไม่ขึ้นวะ เออกินละ
กินผิดวิธีเปล่าครับ
เอ้าไปเจอได้ไหนวะ
เอออยากเล่น .a
ซอมบี้เนื้อซอมบี้ช่วยชีวิตคุณได้นะครับเวลา
อยากเล่นเอ
เบื่อแล้วอุ้ย
เอ้า creeper มีการค้างเว้ย
ยังไม่ได้เล่นเลยมึงบอกเบื่อแล้ว ประเด็น
เล่นเล่นทุกวันไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่ออะไรแพ้ก็ต้องเล่น เล่นเข้าไป
แพ้ต้องเลิกเล่นไป
ขึ้นเราแพ้ไป
เล่นแล้วแพ้ถึงเบื่อ
ครับ เล่นแล้วแพ้ก็ต้องเล่นเข้าไป
ไอตาล่าสุดเลยเหมือนจะชนะแม่งไอ้ก็เล่นอะไรกันวะ
เหมือนจะชนะ
เล่นกันให้ตาย
ก็
เหมือนจะชนะ
เลยค่ะ
แล้วจะ
ไง
ความ
เอ้ย
ที่เด็ก
ซอมบี้ขอแครอทไม่ก็
อุป
potato หน่อย ให้แต่เนื้อเอามาทำไมเนี่ย
ผมมี potato อยู่หนึ่งชุด
อุ้ย นี่เดี๋ยวเราจะไปโดจากบ้านพี่นัทนะครับแล้วเอามาปลูกบ้านเรา
แล้วพี่นัทก็จะตามข้ามมึง
เฮ้ยทำไมแมงมุมมัน
เฮ้ย
warp ได้วะ
เฮ้ยพี่เดินวนว่ะเจอ biome jungle อีกอ่ะ
บอกแล้วพี่
เดินวนน่ะ
เฮ้ย jungle อยู่ไหนจะไปเอา jungle
ฮะ
จะไปเอา jungle
เดินอะ jungle ไม่มีมีแต่ซิงเกิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
jungle ไม่มีมีแต่พิกเกิล
เฮ้ยอะไร ตกกระจายหมดพี่นัท โอ้
เมื่อไหร่จะเช้าวะ
เมื่อไหร่จะเช้าครับ
นอนกันสิครับจะได้เช้า
ผมมีดาบเงินเล่มเดียวอยู่ได้ทั้งเกมครับ
นี่นะ
ไม่เชื่อครับ
ไม่นานแต่เช้า
<laughs> เอ้ยเจลืมปักหัวว่ะฮาดีว่ะ
ฮะโอ้ยมันเป็นเสาอากาศครับเอาไว้รับเครื่องวิทยุ
รู้สึกว่ามันจะตรงกลางเป๊ะเลย
เฮ้ยอย่าออกด้วย ชื่อขาไหนพี่นัทเจไหนผมจะไปดูซะหน่อย
ไม่หายไปแล้ว หนูไม่มีกระเป๋า
โอ้จะไปดูเจโดนธนูปักหัวแล้ว
แม่งปากกลางกระหม่อมอะโคตรฮา
ขากระหม่อม
มันไม่ได้
โดน
อันนี้มัน
โดน
ดี NPC นี่นะ
ไหนไหนไหน
เจอแล้วเจอเจซอมบี้ NPC อยู่ข้างหลัง
แต่ผมก็เจอ NPC อ่ะสี
เวลา
NPC อ่ะสีเขียวเนี่ย
เฮ้ยต่อเนื้อเว้ย
ถ้าพี่ตายเพราะซอมบี้ NPC นี่
ทุเรศ
พี่จะโทษบดินทร์เพราะบดินทร์ทำให้พี่ดีเลย
ผมไม่เกี่ยว
แล้วพี่ก็จะเลิกเล่น Minecraft ชั่วคราว
ตลอดชีวิตเลยนะเว้ยเอาเฮีย
เฮ้ยไม่เกี่ยวเลย
เอ้าแล้วพี่เดินมา
ให้
biome jungle อีกแล้ว
ขอกระดูกพี่ปอนอยู่ไหนว่าอยากไป biome อ่ะอ้าว
พี่นัทพิมพ์ TPA แล้วก็แอปเปิลเดอร์
TP อาชีพผมป่ะแล้วก็ไปหาเป็นเดิม
TPA ครับ TPA แล้วก็ชื่อพี่ปอน
EPA อ่ะ โอ้สร้างแม่งละไปหาแม่งละ
โอ้ใครอยากไปจีนแผ่นดินใหญ่มาตามผมมาเดี๋ยวพาไป
เฮ้ยพี่เจอสิพี่เจอของแล้วอ่ะ
อะไรครับ
วัว
นี่พี่นัทตามผมมา
เฮ้ยทำไมซอมบี้มันถือเสียมวะ
ฮะผมมาถือไม่ใช่ซอมบี้
มันถือพวกมันถือพวกเมื่อกี้
พี่นัทตาฝาดแล้วคิดเอง
ทำไมคุณมันถือจริงๆวะ
เฮ้ยเช้าแล้ว
นี่พี่นัทเดินมาเลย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 
วิ่งตามพระอาทิตย์ไปวิ่งตามพระอาทิตย์ไป
อย่าวิ่งพี่นัทเพราะเราต้องเดินทางไกลครับ
วิ่งตามพระอาทิตย์วิ่งตามพระอาทิตย์วิ่งตามพระอาทิตย์
อุ้ยพี่นัทธนู ปักมือครับ
พลังธนู
โอ้ยธนูปักหัว
พี่อยากรู้ในพี่เดิ
โอ้โห
นหาอะไร นี่มันไบโอมอะไรอ่ะมันช่าง
เด
นี่พี่นัท
กูมีเสาอากาศละ ไอ้ธนูปักที่ ไอ้ ปักที่มือว่ะ
ธนูปักมือครับ
คิริโตะเว้ย
เอ้ยไบโอมอะไรวะไม่โคตรเจ๋งอะบดินทร์
อุ้ย คิริโตะมันปัก ทั่วล่างเนี่ยเลยพี่นัทไปทำ
มันปักมือเว้ยดอกแรกอ่ะ
แล้วโดวาคินน่ะ
โอ้ย โดวาคิดปักเขาเว้ย
เออแต่ว่าไปยังไม่เคยเล่นเลยสกายเลนออกมาก็จะปีหนึ่งแล้ว
โอ้ยอย่าไปเล่นเลย เอาเวลาไปล้างมุ้งลวดดีกว่าเยอะ
ล้างมือลวกเหรอ
เฮ้ยซอมบี้เบิร์น
พี่นัทตามมา พี่นัทจะไปหรือเปล่าเนี่ยผม
ปัดล็อกก้าอ่า
พี่นัทตามมาดิครับเห็นไส้ตีนนี่นะ
เอาดิ
ผมจะเดินหาอาหารต่อ
เอาไปดิไปดิรอยังไงวะ
โอ้ซอมบี้ฉลาดเนี่ยยืนอยู่ใต้เงาต้นไม้ ต้นไม้ นี่วันนี้
ทักทายกับอาราเล่
มันเป็นคำทักทายต้องโอ้อะนี่
เอ้ยบดินทร์บินได้
อ่ะ
พี่ปอนจมดินจมดิน
เฮ้ย เฮ้ย กี่ตูมมาเนี่ย
เฮ้ยของมีอะไรบ้างวะมีบูทมีโอ้ของกากอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
พี่มีสัญญาฉากเลย
อยากกินนะ
อังฉากแต่ผมมีบัตเตอร์ไฟก็พอละ
แล้วพี่นัทหายไปไหนอะเนี่ย
เนาะเดินรอบป่า
ผมมีวินวอล์กสองอันนะพี่ได้ปะ
เฮ้ยผมเจอไก่ว่ะ
เจอไก่
เฮ้ยตกใจหมดเลยเอาแล้วเนื้อไก่กูอยู่ไหนวะไอ้ท็อปคืนเนื้อไก่กูมา
อยู่นี่โหใต้ต้นไม้เนี่ยพี่นัทเดินตามผมมาดิ
เอ้าหายไปไหนวะ
ข้างหลังพี่นัทอะ ข้างหลังพี่นัทอะ
อ๋อเห็นละ
หันหน้ามาโอเค ตามมาครับเนื้อไก่
เฮ้ย หลังไว้เฮ้ย
นี่พี่นัทจีนแผ่นดินใหญ่อยู่โน่นไปโดดขึ้นต้นไม้เลย
โดเหมือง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 
ตกลงตกลงเราไปหาพี่ปอนไปหาไก่ไหมเนี่ย
สัตว์เหมืองนี่มาแล้วนี่หว่า
มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ
ไก่เป็นกินเลือดเป็ดเป็นสัตว์กินพืช
ที่ นะครับ
ก็ถูกแล้วเนี่ยครับ
ที่เดินบนต้นไม้เพราะทำให้เราไม่หลงนะฮะ เอาพี่นัทครับ
เอ้าเฮ้ย
ขึ้นมาพี่นัทขึ้นมา ขึ้นมาสิเฮ้ยพี่นัทมีแครอทขอ ไม่เกี่ย
แครอทแครอทป๊อปอายเว้ยเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยครับเคยเห็นแต่ผักโขมครับ
ที่จริงมันเป็นผักขมเว้ยทำให้เป็นแครอท
นะฮะไม่เชื่อ
ดิ
เจอวัวหนึ่งตัว
ขาด
พี่นัทนี่พี่นัทรังแกสัตว์ เยี่ยม
อ้าววัวมันหายไปไหนวะ
ตายแล้วครับวัวกินหญ้าอยู่ครับ
วัวมันกินเลือดอยู่เนี่ย
หญ้าแล้วพี่นัทหายไปไหนอ่ะ
ท็อปหายไปไหนวะนี่ท็อปแม่งจมดินว่ะ
นี่ครับ จมดินไหลเราจมดินเลย
เฮ้ยทำไมเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเราวะเนี่ยนานไปแล้วนะ
นี่พี่นัทเห็นไหมจีนแผ่นดินใหญ่อยู่โน่น
เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกกูจะล่วงบ่อยจังเลย
ไม่ได้ออก ไม่ได้ออกรองเท้าไว้ครับมันเจ็บ
เจได้คอมพานีฮีโร่เถอะ
อะไรนะ
กลับ
เฮ้ยเมื่อกี้นะผมเหมือนเห็นคนอยู่แวบๆเมื่อกี้
ก็ผมครับอย่าคิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงทะเลทรายอ่ะ เห็นแวบ
ไม่มีครับไม่มีจริงแคคตัสหรือเปล่าพี่นัท
ๆไม่เห็นคนเดินผ่านมาจริง
เจเปล่าเจอยู่ไหน เจอยู่ไหน
อืมไม่รู้เดินมั่ว
อยู่ทะเลทรายเปล่า
เปล่า
นี่พี่นัท แผ่นดินใหญ่อยู่นี่ต้นไม้เยอะแยะเลยอยากเอา
ๆพี่เอาไปเอามาอยู่ไหนไปถาม
เอาพี่ปอนรอด้วยดิ
ไม่รู้
ไปอ้อมเลยไหม
พี่ปอนออกมา ช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนี่ก็เป็นเวลา2 อาทิตย์แล้ว ใช่ป่าวะเจ2 อาทิตย์เลย การ์ตูนก็แปลไม่เสร็จสักทีโอ้กับ
ไอ้นั่นปอนรอด้วยเดี๋ยวไปด้วยรอหนึ่งครับ
ทำอะไรไม่เสร็จ
ขึ้นฝั่งก่อน
ขึ้นฝั่ง เจเป็นไม้ใกล้ฝั่งอ่ะ
ขึ้นฝั่งแล้ว
ฝั่งไหนวะ เจหายรันต่อ
อืม
เจอยัง นี่พี่นัทเจอแล้วเจอภูเขาครับไปไหนอะเนี่ย
ไม่บอกไม่รู้แหละ
นะฮะ
เมบี
โอ้ พื้นดินตรงนี้มันกว้างจริงๆนะบอกให้
ไม่นานก็เช้า
แล้วปกป้างเลยกัน
เฮ้ยพี่นัทเจอแล้ว โอ้โห
เราท็อปอยู่ไหนวะ
โอ้ หินลอยได้อะ นี่
อุ้ยเอออ่า
เนี่ยดูดิพี่นัทพื้นดินใหญ่มากเนี่ย เหมือนฟาแลนด์เลยจริงๆตรงเนี้ย หรือเปล่า ฟาแลนด์แปลว่าอะไรวะเจ
ปาแลแปลว่าแดนไกล
จ๋า
เรียแลนด์
โอ้
หมูล็อกวิ่งหมูล็อกวิ่งไง
ล็อก แกะเต็มไปหมดเลยแกะล้นโลกแล้ว
เกาะแกะเว้ย
เกาะแกะ
เฮ้ยกูเจอรู
ดันเจียนเยอะมากตรงนี้ จริงๆ โอ้โห
ท็อปอยู่ไหนไบโอมอ่ะไหนไบโอมวะ
ไม่รู้ดิพี่นะผมเดินมั่ว
เนี่ยตามมาเลย
อย่าตามผมครับผมพาหลงครับ ยังไม่รู้เลยพี่ปอนไปไหน
บอกป้าไปกินนมแม่ดีกว่า
ครับ ไม่ใช่ไปดูอนิเมะอ่ะพี่นัท
แล้วพี่ปอนอยู่ไหนอ่ะพี่ปอนอยู่ไบโอมเนาะ
พี่ปอนออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
เพราะมันดิน
หรือออกไปแล้ว ออกดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเจออะไรรู้สึกเหมือนเจออะไร ทำไมพื้นดินหายไปไหน พื้นดินหาย เย่เจอทะเลอีกแล้ว
เออแป๊บนึงผมจะไปวังมังกรแล้ว
ฮะผมเจอแอปเปิลหนึ่งลูกครับ
อ่า โฮสต์ Game แล้วก็ค่ะไอชวนด้วย
ครับ
เจอโอเอซิส เจเฮเฮ มีใครสนใจจะเก็ตแอมมั้ง หรือไม่ก็รูทเจเล่นรูทกันจิมมี่อยู่
เล่นดอทเอ
เฮ้ยตอนนี้เบื่อ
อืมขี่ห้องแล้วเหรอ
เอา
ฮะเอาเคี้ยวเหรอ
หรือมันเดี๋ยว
เฮ้ย เล่นจริงเหรอเนี่ย
ผมจะไปวังมังกรแล้ว
วางกอยกัน พี่นัทไปนะอย่าลืมเอาสมบัติกลับมาให้ผมด้วยช่วงนี้ผมช็อตครับไม่มีตังค์ ขอเป็นเพชรสักพันกะรัต ไม่ก็เป็นอะไรก็ได้
ครับ ผมต้องไปหา แก่ใจดีครับ
แก่ใจดี ถ้าใครสงสัยว่า
ใครมาขุดโลไว้ตรงนี้วะ
พี่ปอนคนเดียวเลยถ้าเป็นหน้าบ้านผมมาบ้านพี่ปอนเองแปะป้ายไว้ด้วยพี่นัทโตแบบ
ไม่ใช่บ้านพี่บอลในวังมังกร
ไม่รู้ครับ
เอ้ยเจอสมบัติปะ
สมบัติอะไรอ่ะ มีเพชรไหม
เคลล้วนๆเลย
เคลล้วน
ไม่รู้ขุดกินทำไมวะเนี่ย
เอาสัก20 นาทีแล้วมันกี่พากัน
เจ
ครับ
ไม่แหลก
เล่นเล่นเป็นอเมริกาเนาะ ขอโลดเลย
โอ้เล่นกันไม่เคยบอก
กดไลค์
เอาเลย
อ้าวว่ากูกลับโค้งไม่ได้วะ
ต้องขับได้ดิครับ อะไรเนี่ยเดินมาตั้งนานไม่เจออะไรเลยสักอย่างเจอต้นไม้
เล่นเจ๋งว่าเกมที่กดไลค์แล้วได้เล่น
โอ้
ฮะเกมอะไรกดอะไรได้เล่น เกมอะไรอะพี่ปอนกดอะไรได้เล่น พี่นาดอก
พี่บอลหายไปเลยเหรอ
ฮะ
สาบสูญไปแล้ว
พี่ปอนไปนี่พี่ปอนไปอะไรวะไม่รู้
พี่บอล
พี่ปอนไปแอปเปิลแลนด์เว้ย เข้าใจเปล่า
เฮ้ย
ไปหาอาร์ตีป่ะ
โหลดนานก็
ฮะไปหาใครนะครับ เฮ้ยเจใครวะที่ แอปเปิลตกใส่หัวไอ้ประกาศกดแรงโน้มถ่วงอะไรนั่น
อะไรนะ
สำหรับคลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากๆนะครับเพราะว่าเคยสัญญาคือพูดไว้ในเฟซว่า วัน
หนีไม่ได้แล้ว
เสาร์อาทิตย์นี้มันต้องได้สคริปต์ก็นี่แหละคลิปนี้แหละ20 นาทีโอเคไม่นานไม่นาน
พอโดดเลยไหม
ฮะตอนนี้เหรอ จะเล่นอีก พี่นานหาแมปอนิเมะมาเล่นกันดีกว่าเอาไหม
ไม่มาไปอ่ะเหลือ
ไม่มีเหลือแล้วเหรอมีอยู่แค่นี้ ร้านอนิเมะเอ็กฮีโร่อ่ะพี่นัท
งั้น DON ไหม
ได้หมดพี่นัท
โอดีโอเอ็นที่โคตรชำนาญอ่ะ
เออ เล่นหาดินะ
ไหนพี่นัทแบบอะไรอ่ะไหนลองหน่อยลองหน่อยลองหน่อย
แต่ skill แม่งเกรียนไปหน่อย skill แม่งเกรียนไม่ชอบ
เล่นลูฟี่แม่ง
ไม่
มันต้องมีตัวที่โดนแบนสักสามตัวสามตัว
ใคร
พี่นัทขอลองหน่อยเล่นด้วยเล่นด้วยคีย์
อย่าง
skill แม่งเกรียนเกิน
เลย
เล่นลูฟี่แม่งยิ้มแบบโอ้โห
โอเคครับ
ชิล
ไอ้นี่โซโลก็เกรียนไอ้ นั่นครับไม่รู้ชื่อมาแล้ว
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะฮะเดี๋ยวว่างๆเนี่ยมาถ่ายเล่น .a กันมั่งนะนิดโอเคครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยเล่นแบบอนิเมะเว้ยไม่ไปเล่นแบบคนเขา สำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอคลิปหน้าครับ